ไฮไลท์วันนี้นะคะมาพบกับรถ เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่นะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ขับ สอง นะคะตัวรถปี สิบแปด ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอย่างแบรนด์ Toyota Fortuner คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนะคะตัวรถสีเทาดำรถมือเดียวประวัติศูนย์สภาพสวยแน่นอนนะคะตัวรถเข้าใหม่นะคะรถไม่มีช้ำแน่นอนนะสภาพโดยรวมคือสวยงามมากๆคันนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋านะคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะเอมมี่รีวิวรอบคันค่ะนะคะรถสวยๆอย่างนี้มาไวไปไวแน่นอนราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านเลยวันนี้นะคะอยู่กับเอมมี่นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้นะพบเจอกับเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถเจ็ดที่นั่งสวยๆมาให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะคะคันหน้านี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะแบรนด์ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดแปด ตัว V ขับสองนะคะตัวรถปี สิบแปด เลขไมล์ใช้งานเพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะคะราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะรายได้ สองหมื่นเก้าพัน บาทมารับไปใช้จัดไฟแนนซ์คนเดียวเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรให้ชัดเจนนะคะหรือจะเข้ามาทดลองขับรถเข้ามาลองชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เอมี่พาชมกันนะเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากัน เราเริ่มด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะไฟคู่หน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ โคมไฟคู่หน้าเป็นของเดิมติดรถนะคะเป็นแท้ศูนย์โรงงานเลยนะโคมไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะตัวนี้ รถเข้าใหม่นะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียม นะป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะเจ็ดกไก่ออ่างเก้าสี่สี่หกกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลขับสองนะคะท่านใดอยากได้ไปใช้งานก็ตอบโจทย์แน่นอนนะขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆเลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะจากโรงงาน นะแม็กอลลอยจากโรงงานตัวยางเดี๋ยวเอมี่จัดยางให้สี่เส้นนะคะ แม็กนี้เดี๋ยวเอมี่ไปขัดปัดเงาให้สวยกว่านี้นะพี่นะ ท่านใดนะคะสนใจนะอยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับนะคะมาได้เลยนะคะที่บริษัทมาหาเอมมี่ได้มาทดลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะมาหาเอมมี่ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเปิดทุกวันเลย ตัวกระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะติดตั้งไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มด้านหน้าน่าจะหกสิบนะรอบข้างแปดสิบ ค่อนข้าง private เลยนะคะเป็นส่วนตัวมากๆ ด้ามเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะกุญแจเป็น smart keyless เปิดด้านในนะคะนี่รถยังไม่ได้เก็บงานนะนี่คือสภาพเข้าใหม่นะคะรถยังไม่ได้เก็บงานคือสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคเนาะไม่ได้แย่ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะเบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยยับนะคะเบาะหนังสวยๆอย่างนี้นะคะเบาะพับไฟฟ้าคู่หน้านะคะพับปรับเก็บไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะที่พักแขน นะคะเกียร์ออโต้คอนโซลกลางลายไม้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะหน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอยนะคะระบบ navigator ครบถ้วน พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนังเดิมโตโยต้านะคะ multifunction จัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift เกียร์มือนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะสตาร์ทให้ดูกัน นี่เลยนะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันนะคันนี้ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะไมล์ใช้งานเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ครบถ้วนนะคะ ตัวรถนะคะไม่มีประวัติชนหนักมานะคะรถไม่มีประวัติชนหนักมาแน่นอนลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลย book service มีให้ดูครบถ้วนนะคะแล้วก็ตัวกระจกนะคะกระจกปรับระบบออโต้สี่บานนะคะ เซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะ นี่ เสา A เสา B นะโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะรถไม่มีกลับสีสาดสีไม่เคยตัดต่อมานะคะดูตัวโครงสร้างตรงนี้ เห็นไหมคะ body เดิมโครงสร้างเดิมนะคะรอยน็อตเดิมนะรถไม่เคยตัดต่อไม่เคยสาดสีกลับสีมาแน่นอนลูกค้าเอาช่างนะคะมาเช็คได้เลยนะคะเอาช่างมาเช็คได้หรือลูกค้านะคะเอาตัวรถไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนแน่นอน นี่ สำหรับที่นั่งด้านหลังแถวกลางนะคะตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดนะเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรถค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านสองตำแหน่ง นะคะ นี่รถเข้าใหม่นะคะรถไม่มีช้ำนะรถไม่มีการตัดต่อตัดแต่งแน่นอนลูกค้าจ๋านะคันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทออกห้างป้ายแดงล้านห้าล้านหกนะสำหรับรุ่น สองจุดแปด นะคะวันนี้เหลือ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เอาไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นค่ะ ตัวไฟท้ายนี่นะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะเป็น แอล อี ดี สองเส้นนะคะดูสวยงามมากๆนะพร้อมกับตัวคิ้วด้านหลังเป็นโครเมียม นี่ค่ะ ประตูด้านหลังนะคะเป็นประตูไฟฟ้านะคลิกเลย นี่ค่ะนะคะด้านหลังประตูไฟฟ้านะคะแล้วก็ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะคะเบาะแถวสามคือพับเก็บได้นะเบาะแถวสามพับเก็บได้เลยตรงนี้ นะพับ เดี๋ยวเรานะคะทำสปาให้ทั้งหมดรอบคันนะคะคุณลูกค้าจะได้รถที่สวยงามแน่นอนนะอ่ะตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝาท้ายนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะคะรถไม่มีการตัดต่อไม่มีการชนหนักมานะตัวน็อต ฝากระโปรงท้ายนะน็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับแน่นอน นะสีเดิมนะคะฝาเดิมนะสีเดิมฝาเดิมคันนี้ เอาไปใช้งานกันเลยพี่ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง สองจุดแปด นะคะรุ่น Fortuner นี่หลังคานะคะไม่มีรอยบุบรอยถลอกนะคะรถไม่เคยพลิกคว่ำมานะเสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามเรียบร้อยเนี่ยนะตัวสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสวยงาม กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะคะ เอาไปใช้งานกันค่ะพี่คันนี้นะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน จัดแนนได้เต็มเลยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะออกรถศูนย์บาทได้หรือลูกค้าท่านใดนะคะสนใจซื้อสดก็โทรมาคุยเรื่องราคากันได้เลยนะคะโทรมาคุยเรื่องราคากันได้เลยนะคะสำหรับใครท่านใดที่อยากได้เป็นซื้อสดนะคะมาต่อรองราคากันได้หน้างานค่ะ อ่ะรถสวยอย่างนี้นะคะเข้าใหม่ราคาดีนะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Fortuner นะคะ สองจุดแปด ตัว V ขับสองเดมี่พาชมห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะคะนี่เครื่องยนต์นะคะไม่มีอาการสั่นอาการไอนะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะแต่เข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะนะคะเป็นถ่ายของเหลวตามรอบกำหนดแน่นอนรถไม่มีอาการนะคะเครื่องยนต์ไม่สั่นนะเลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนตรวจสอบได้นะคะเครื่องยนต์ไม่เคยแกะไม่เคยผ่ามานะพี่ดูด้านในนะคะนี่รอยแต้มสีจากทางโรงงานแต่ละจุดนะคะยังคงสภาพเดิมจากศูนย์อยู่นะคะ หัวน็อตแต่ละจุดไม่เคยถูกแกะถูกผ่านะของเราคัดรถเข้ามานะคะรถไม่มีตัดต่อตัดแต่งไม่มีแต่งเครื่องยนต์แน่นอนค่ะพี่ นะคะน็อตฝากระโปรงนะนี่น็อตฝากระโปรงพี่ดูเลยนะคะฝากระโปรงเดิมนะแล้วก็ตัวเม็ดอาร์คพวกนี้คือเดิมโรงงานหมด เอาไปใช้งานกันค่ะพี่ผ่อนเบาๆหมื่นสี่นะคะผ่อนเดือนแค่หมื่นสี่เท่านั้นนะนี่ตัวโครงสร้างเดิม นะโครงสร้างเดิมน็อตเดิมโรงงานนะคะรถสวยๆอย่างนี้นะท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะมาเลือกชมได้เลยที่บริษัท ตัวนี่หนูคันหน้านะคะน็อตยึดไฟหน้าพวกนี้พี่ดูเลยเดิมแท้ศูนย์แน่นอนของเรานะคะเดิมแท้ศูนย์แน่นอนนะคะนี่ตัวโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมด นะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของเรานะรถทุกคันไม่มีย้อมแมวนะตัวฝากระโปรงนะคะตัวรอยเม็ดอาร์ครอยซีลพวกนี้ยังสภาพเดิมอยู่นะของเดิมโรงงานติดรถแน่นอนค่ะพี่นะซีลฝากระโปรงคือซีลเดิมโรงงานนะคะจิกเข้าไปเข้าเนื้อนี่คือซีลแท้แน่นอนค่ะพี่เอาช่างนะคะที่เก่งนะมากประสบการณ์มาตรวจเช็คสภาพรถได้เลยนะของเราคัดรถแน่นอนค่ะคันนี้ใครสนใจนะคะรีบได้เลยนะพี่นะก่อนที่จะไม่ทันค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว V ขับสองนะคะตัวรถปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลกับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดสัญญาลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดนะคะเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยค่ะหรือท่านใดนะคะอยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับมาจัดไฟแนนซ์ที่บริษัทก็มาได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุดนะคะก่อนเข้ามาทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะเดี๋ยวเอมี่ส่ง location ร้านให้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะอัปเดตรถเจ็ดที่นั่งให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ